ไปกันแล้วครับตะลือไปกันแล้ว ไปแล้วโฮชอนไทย ทูตเสียต่อได้โฮชอนโอ้โหจบอยู่500จากอาจารย์โต้งเป็นหมายเลข125เป็นโปรพบอาจารย์ไหนด้วย ให้เงินกลับไปใช้หน่อยมันใช่ มันยังไม่ได้ขี่เลยตั้งแต่เช้าเนี่ย ยังไม่ได้ขี่ดองไว้ก่อนตัวดังดองมันเหมือนพี่เป้าสายันสัญญายอดรักสลักใจไงต้องขึ้น5 ทุ่ม แล้วเลิก5 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเสียวุฒิพบได้เหี่ยวสักครู่นะครับเอาเป็นว่าจบรุ่นโอเรือเราพักเบรกสัก15 นาทีไหมดีไหม โอเคนะ จบรุ่นนี้นะครับจบจากโอลือแล้วขออนุญาตพักเบรก15 นาทีนะครับให้กรรมการในสนามได้มาดื่มน้ำปัสสาวะกันด้วยยังไงเสียจุง โอ32ครับนักไก่ไซดองออกมาก่อนไม่ไหวครับไก่ไซดองครับออกมา3 รอบเท่านั้นเอง จบรุ่นนี้นะครับขออนุญาตพักเบรกแป๊บนึงนะครับจบรุ่นนี้ขออนุญาตพักเบรก15 นาทีครับ ช่วยซื้อไก่ย่างเย็นเป็ดด้วยเหลือตั้งแต่เมื่อวานนะแต่แบงค์ชุบไก่ขายไม่ออกเลย คอไก่ก็ขายดีเก็บได้หลายวันครับแต่ไก่ย่างเย็นเป็ดตอนนี้เริ่มเขียวหน่อยๆแล้วช่วยซื้อกันด้วย แต่ตาหน่องแกนี่ได้อารมณ์เหลือเกินเนาะต้องชมติดขอบแท็กเนาะ เดี๋ยวยายป้อมไปที่ออกมาสนาม ไหนๆมาสนามมันต้องเลี้ยงกันหน่อย แฟนคลับตัวจริงเลย จบรุ่นนี้นะครับพักกรรมการพักผู้ชมสัก15 นาทีเนาะ ให้กรรมการทองเหลืองไปดื่มน้ำปัสสาวะรับประทานอาหารกันด้วยแล้วก็ทางผู้จัดนะครับไม่ทราบว่าเตรียมข้าวไว้ตรงไหนเอ่ยทางผู้จัดครับ หลายคนอยากเห็นรถเต้ลอยสวน มาเข้าที่หนึ่ง TMX ด้วยโอ้โหมาเจอสภาพอย่างนี้ก็ไปอีกแหมเสียดายจริงๆ ใครเก็บโทรศัพท์ตกหายนำมามอบที่เวทีเอาไปก็ใช้ไม่ได้หรอกนะครับปลดล็อกก็ไม่ได้หรอกนะครับ ใครเก็บโทรศัพท์ได้นะครับเดี๋ยวมอบที่กองบริการจุดโฆษกบนเวทีนะครับ สวัสดีครับแดนกิติพัฒน์ครับโอ้โหคนนี้สุดจริงๆพูดไม่ชัดซัดบอลในชิบหายมันก่อนไปตีพม่าในเมืองแต่ไม่เป็นไรหรอกถือว่าเราล้างแค้นสมัยกรุงศรีอยุธยาก็แล้วกันขอบคุณขอบใจขอบพระทัยเธอมากขอบคุณจ้า